วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ E-News by Dara Daily ค่ะ
E-News by ดาราเดลี่แน่นอนค่ะ รายการที่จะมาพร้อมกับข่าวบันเทิงฮอตฮอตแซ่บๆทุกวันเลยนะคะ ตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มทาง M Channel กับพวกเรานะคะ ทั้ง สี่ คน
ถูกฮะ
ใช่แล้วนะคะนุ่นนะคะเพชรจ้าซีแนลและกุ๊กไก่
แต่วันนี้มาสอง
วันนี้มาสองนะคะ
ถูกต้องใช่ วันนี้ซื้อหวยก็สองตัวนะ
อื
เออ <laughs> ไม่ใช
มอ่ะเจอหน้าเราปุ๊บก็ต้องทักทายกันเลย
่ ถูกต้องค่ะ เจอหน้าพวกเราก็ต้อง เอส เอ็ม เอส เข้ามาหาพวกเรานะจ๊ะ มาคุยกันมาส่งส่งแบบว่าอยากรู้เรื่องของดารา ก็สามารถส่งมาถามเราได้
เออ
เราก็จะตอบคุณแน่นอนกับหมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้า นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ บางประเด็นนะก็จะหยิบออกมาเป็นช่วง เอส เอ็ม เอส Shot ด้วยเดี๋ยวต้องรอว่าวันนี้จะเป็นคิวของใครนะ
ถูก ใช่แล้วจ้ะวันนี้ข่าวเราแน่นมาก
ว่ากันไป แน่เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าข่าวอัปเดตแรกกันเลยค่ะ
แน่น ถูก ใช่แล้วจากข่าวแรกเลยโหโห
อืม
หายไปนานนะจ๊ะสาวทรงโตยอ่ะตั๊กบงกชจ้าแล้วทำไมต้องแตวด้วยก็ของเจงอ่ะเออก็ของมันเจงอ่ะ
อ่ะ <laughs> ก็เราจะนึกว่า อ้าวนุ่นอเมริกา
ไม่ใช่ไม่โตขนาดนั้น
อ่ะทำไมเขาจะไม่
ล่าสุดเนี้ยกลับมาโผล่ในละครซิทคอมอย่างเฮฮาหน้ากอง
ค่ะ
ในจอแก้วแล้วคือแบบว่า
ปกติเนี่ยเราจะเห็น
ยังไงอ่ะปกติเขาจะเล่นในหนังใหญ่
เราจะเห็นเขาในจอเงินอยู่ๆมาโผล่ในจออ่าจอแก้วเนี่ยนะคะและอีกอย่างนะหนั่งเรื่องแม่นาคสามมิติเนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างแล้วและล่าสุดเนี่ยเขาได้รับรางวัลชาวพุทธตัวอย่างด้วยนะคะอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคุณตั๊กกันเลยดีกว่าค่ะ
ถูก ใช จ้ะ ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจหันมารับเล่นละครคะ
ก็ก็เห็นมีคนว่าว่าเราแบบเป็นนักแสดงติดเรทอะไรเงี้ย คือเราอยากจะรู้ว่าเราติดเรทจริงหรือเปล่า <laughs> เราก็เลยมาเล่นที่ไม่ติดแบบดูได้ทุกเพศทุกวัยดูอะค่ะว่าเออเขาก็โอเคนะคะ ทุกคนเขาก็ดูได้แล้วเราก็เล่นได้อะไรเงี้ยค่ะ
กับบทบาทเรื่องนี้นี่เซ็กซี่ไหมคะหรือว่าออกแนวยังไง
เออเป็นไม่เซ็กซี่ค่ะ เป็น character แบบอนุอนุรักษ์นิยมอะค่ะตั๊กทำแม่นาคเป็น ทรี ดี นะคะแม่นาคสามมิติ คืออาจจะพูดมานานแล้ว เพราะว่าถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นสามมิติก็คือครั้งแรกที่ทำเป็นย้อนยุคอะค่ะ โดย Imagimax ทำซึ่งซึ่งเขาไม่ปล่อย เขาไม่ปล่อยก็คือคือเขาไม่ปล่อยให้ให้แบบมีฉากแบบหลวมๆอะค่ะ คืออันไหนที่แบบต้องใช้เวลาเขาก็ต้องเขาก็ยอมอะค่ะค่ะ แต่ว่าไม่ผิดหวัง เพราะว่า เพราะว่าอันนี้ยอมรับว่าเรามีวิธีหลอกใหม่ๆอะค่ะ จะเป็นแบบฝนตกออกมาเป็นเลือด แลบลิ้นปิ้นตาแหกอกอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็น
ปลายปีนี้ค่ะ หรือไม่ก็ต้นปีหน้าแน่นอน ชาวพุทธตัวอย่างเป็นรางวัลที่ที่ที่ทำให้ตั๊กรู้สึกดีใจค่ะ เพราะตั๊กอะ ตั๊กก็ไม่รู้ คือตั๊กก็ไปนั่งสมาธิไปฝึกจิตตัวเองอะนะคะ ให้ให้เราเป็นคนจิตใจดีขึ้น อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาให้รางวัลเราชาวพุทธ
คนจะมองว่าเอ๊ะมันดูขัดขัดกับลุคเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาพเรา
ไม่รู้ แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของตั๊กตั๊ก ตั๊กก็ไม่รู้นะตั๊กคือตั๊กก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อตัวตั๊กเองด้วยอะค่ะ คือตั๊กทำเพราะตั๊กอยากให้ อยากให้ตัวตั๊กมี เขาเรียกอะไรมีจิตใจที่ดีขึ้นอะคือแบบ คือดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้โดยได้โดยที่แบบว่ามีความสุขอะเออแค่นั้นเอง
อ่าอันนี้เราแสดงความยินดีกับรางวัลเขาก่อนนะคะอาแต่แล้วแต่นะเราก็หายหายหน้าหายตาไปนานนะคะอ่ะใครที่เป็นแฟนๆของตั๊กบงกชนะก็ลองติดตามซิทคอมนะเฮฮาหน้ากองดูซิว่าเธอเปลี่ยนลุคเนี่ยจากเซ็กซี่มาเล่นแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โทษขอแสดงความยินดี ใช่จ้ะ ใช่เคยดูแล้วนะแต่โอเคนะคือเรียบร้อยจริงๆ
เหรอโอเคไหม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตักเริ่มเริ่มเข้าแบบพระพุทธศาสนาเริ่มเข้าวิปัสสนาท่องเขาเปลี่ยนมาเยอะมาก
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม
ใช่แล้ว
หรืออาจจะเป็นเพราะดูแลแม่เนอะเออ
ค่ะ อ่ะเราก็เป็นกำลังใจให้คุณตักนะคะประสบความสำเร็จในผลงานชิ้นใหม่ด้วยละกันนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วอ่ะมาต่อกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะต่อไป อยากเมามากข่าวนี้
อยากมาก เพราะว่ามันเป็น
<laughs> เออ
มันเป็นข่าวที่แบบว่าทุกคนแบบตั้งตารอนะเออ
ถูกสำหรับคู่นี้นะ
กับสาวคนนี้จ้ะเอมี่กลิ่นประทุมเนี่ยหลังจากที่ตกเป็นข่าวกับหนุ่มคนนั้นหนุ่มคนนี้หนุ่มคนโน้น
ค่ะ หลายหนุ่มนะเออ
เอออยู่บ่อยๆหนุ่มซีศิวัฒน์เนี่ยเขายังมั่นใจแล้วก็รักแฟนสาวอย่างเอมมี่เนี่ยอย่างเหนียวแน่นหนึบนะจ๊ะ ไม่เสื่อมคลายไม่หวั่นแม้วันมามากไม่ใช่
ค่ะ
ไม่หวั่น
ล่าสุดเลยเราเจอตัวหนุ่มซีนะคะร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตซีวิชัยโชว์นะคะช่วยซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้แล้วก็เรียกว่าขออัปเดตเรื่องราวความรักสุด
<laughs> จ้ะ ค่ะ อืม
love ของทั้งคู่สักหน่อยว่าเป็นยังไงมี plan หรือยังจะเข้าประตูวิวาห์เมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเรียกว่าแฟนๆทั่วประเทศเนี่ยนะคะเขาลุ้นจะตัวโก่งและ
จ้ะ ใช
อ่ะคุณซีจะว่ายังไงวันนี้เรามีคลิปเสียงจากคุณซีมาให้ฟังกันด้วยค่ะ
่ ค่ะ
มีพาเอมมี่เข้าไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่บ้านอะไรอย่างงี้
มีฮะมีมีก็มีมีโอกาสได้เอ่อรดน้ำดำหัวคุณแม่นะครับ ก็มาม้าล้างเท้ามาม้านะครับ แล้วก็ ไปไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเอ่อมีไปแดดแล้วก็คุณแม่ของเอมี่ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อคุณย่าของเอมี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามไหมว่าแต่งเมื่อไหร่
มีเร่งแต่งอะไรอย่างงี้
คุณแม่ไม่ได้ถามครับคุณแม่ไม่ได้ถาม
แม่เราอะแม่เราแม่เราล่ะ
แม่
แม่ซีอ่ะแม่ซีอ่ะ
อ๋อแม่มาม้าใช่ไหมฮะก็ไม่ได้ถามครับม้าก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าพี่ชายยังไม่ได้แต่งเลย
อ๋อต้องต้องรอให้พี่แต่งก่อนนะ
ใช่ต้องรอให้พี่ชายแต่งก่อนครับ ก็น่าจะพี่ชายแต่งเร็วๆนี้ครับ
แบบนี้มีแผนอะไรบ้างไหมคะซีว่าจะแบบติดติดตามพี่ชายเลยหรือว่าจะเว้นระยะไปอีกสักกี่ปี
ก็ยังหรอกครับก็ผมมีความรู้สึกผมยังสนุกกับงานอยู่เลย ก็ยังเราไม่ต้องรีบเรายังเด็กอยู่เลยนะเอาจริงๆแล้วนะครับคืออยู่อย่างนี้เราก็มีความสุขดีนี่ครับเราก็มีความสุขดีเราก็ยัง happy ดีอยู่ไม่ว่าผมแล้วก็เขาเองนะครับ แต่ว่าเชื่อเลยครับว่าวันหนึ่งผมไม่มีทางปล่อยให้เขาหลังค่อมแล้วค่อยไปขอแต่งงานหรอกไม่มีหรอกก็ มันเวลามันมาถึงเมื่อทุกอย่างมันพร้อมทุกอย่างมันมันลงตัวด้วยเวลาและการงานทุกอย่างแล้วนะครับก็แต่งงานก็ไม่มีปัญหา
ซีพูดแบบนี้แสดงว่าคนนี้ใช่แต่งชัวร์แน่นอนใช่ไหม
โอ้ยขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ
เจอขนาดนี้แล้ว
โอ้ยน่าอิจฉานะจ๊ะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะกับวัยรุ่นกับเยาวชนไทยเพราะว่าอย่างเทศกาลดีๆอย่างสงกรานต์เนี่ย
เออเขาไปรดน้ำดำหัว
ขนาดแฟนเป็นลูกครึ่งนะเขาก็ยังเออพาแฟนไปรดน้ำดำหัวให้รู้ว่าวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงเออรอด
ใช่ ถูกต้องแล้วส่วนเรื่องของประกาศประตูวิวาห์เขาก็ย้ำๆว่าขอรอพี่ชายแต่งก่อนตอนนี้ยังไม่แต่ง
พี่ชายจะแต่งแล้ว
แต่เร็วๆนี้นะ
เออเดี๋ยวเขาก็แต่ง
อ่ะยังไงเราก็เป็นกำลังใจนะคะมาลุ้นกันต่อไปว่าคู่นี้จะเข้าประตูวิวาห์ไหมใหม่แต่เป็นเป็นคู่ที่น่ารักมากจริงๆนะพี่ซีพูดน่ารักมากนะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่แมนมากอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะจ๊ะรักกันนานๆแล้วก็แต่งกันงานกันเร็วๆนะจ๊ะเดี๋ยวเรานี่ก็จะไปเอาภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ไปแห่ขันหมากด้วย
เขาไม่ชวนนะไม่รู้จักกันนะสิเอออ่ะมาถึงตอนนี้นะจ๊ะต้องมีกิจกรรมดีจาก
เข้ากันเลย
Tesco Lotus จ้ะและ พี แอนด์ จี นะจ๊ะเราจะเป็นกิจกรรมนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยจ้ะ
เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ทาง Tesco Lotus และ พี แอนด์ จี ได้ทำการเปิด Tesco Men Zone ในแผนกความงามและสุขภาพที่ Tesco Lotus สาขาพระรามสอง โดยมีผู้บริหาร Tesco Lotus มิสเตอร์เกลน เท็กสโตน ผู้อำนวยการฝ่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค เป็นประธานเปิดงาน ร่วมด้วยมิสเตอร์โมฮัมเหม็ด ฟาฮีม รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัท Procter แอนด์ Gamble ประเทศไทย และนอกจากนี้ยังมีแบรนด์แอมบาสเดอร์ โอเลเมนโซลูชั่น สมาร์ท พรเวโรจน์ และแอมบาสเดอร์ จินเลตสกินแคร์ อ๋อมอรรคพันธ์ มาร่วมสร้างสีสันในงานครั้งนี้อีกด้วย
ครับก็คือว่า Olay Men Solution เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็จะช่วยช่วยแก้ปัญหา สาม อย่างที่ผู้ชายมักจะเจอกัน ก็คือว่าเรื่องของผิวมันผิวหยาบกร้านแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอ ก็อยากให้ให้ผู้ชายทุกคนนะครับมามาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยสำคัญมากให้ลองใช้ Olay Men Solution กันครับ
ครับผมก็อยากจะ แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของจิลเลตนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าแบบครบสูตรที่มี สอง ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือล้างหน้าและบำรุงหน้าอยากจะเชิญชวนผู้ชายทุกๆคนนะครับให้ลองใช้ดูครับผม
ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมาย พิเศษสุดๆ จากลูกค้า Tesco Lotus สมาชิก Club Card หรือ Tesco Visa สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลผิวสำหรับผู้ชายได้แล้ววันนี้ ที่ Tesco Men Zone ทุกสาขา
นี่แหละค่ะเป็นไง
โอ้ โห
กิจกรรมดๆนะคะ
เจ๋งมีาก
ของเราที่ทาง Tesco Lotus และ พี แอนด์ จี จัดขึ้นนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้อีกเราจะรีบอัปเดตทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนค่ะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีข่าวแซ่บๆรออยู่ค่ะ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก